รายงานภาวะเศรษฐกิจจังหวัดราชบุรี ฉบับประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เศรษฐกิจจังหวัดราชบุรี ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ่งชี้เศรษฐกิจโดยรวม มีสัญญาณขยายตัว จากเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนจากเครื่องชี้ด้านอุปสงค์ ขยายตัวที่ร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง จากการใช้จ่ายภาครัฐ ขยายตัวที่ร้อยละ ห้าสิบห้าจุดสอง ตามผลการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุนของส่วนราชการ ในจังหวัดที่ขยายตัวร้อยละ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดห้า จากการจัดสรรเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าช้า ทำให้ผลการเบิกจ่ายกระจุกตัวในช่วงปลายปีงบประมาณ สำหรับรายจ่ายประจำ ขยายตัวที่ร้อยละ สี่จุดห้า ขณะที่การบริโภคภาคเอกชน หดตัวที่ร้อยละ ลบสิบห้าจุดแปด ตามจำนวนจดทะเบียนรถยนต์นั่งไม่เกิน เจ็ด คนใหม่ ที่ลดลงร้อยละ ลบสามสิบจุดหนึ่ง จำนวนจดทะเบียนรถจักรยานยนต์ใหม่ลดลงร้อยละ ลบยี่สิบแปดจุดแปด และปริมาณการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้ ลดลงร้อยละ ลบสิบสองจุดเก้า สำหรับการลงทุนภาคเอกชน หดตัวที่ร้อยละ ลบหนึ่งจุดสี่ ตามจำนวนจดทะเบียนรถยนต์พาณิชย์ที่ลดลง ร้อยละ ลบยี่สิบสามจุดเก้า และจำนวนพื้นที่อนุญาตก่อสร้างที่ลดลง ร้อยละ ลบหกจุดเจ็ด เครื่องชี้ด้านอุปทาน ขยายตัวที่ร้อยละ สามจุดสี่ ตามการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรม ที่ขยายตัวร้อยละ ห้าจุดห้า จากการเสียภาษีของสาขาการผลิตที่เพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดแปด จำนวนทุนจดทะเบียนโรงงานอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้น ร้อยละ สี่จุดสี่ และปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้น ร้อยละ สามจุดเก้า สำหรับภาคบริการ ขยายตัวที่ร้อยละ ห้าจุดศูนย์ ตามปริมาณการขายส่ง ขายปลีกที่เพิ่มขึ้น ร้อยละ สิบสองจุดหก จากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของภาครัฐ ผ่านผู้มีสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้พิการ ส่งผลให้มีการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มขึ้น ปริมาณการใช้ไฟฟ้าของธุรกิจการโรงแรมเพิ่มขึ้น ร้อยละ สิบสองจุดห้า และการเสียภาษีของสาขากิจกรรมบริหารและการบริการสนับสนุนที่เพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดหก ขณะที่ภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ ลบสิบเอ็ดจุดสี่ ตามปริมาณผลผลิตกุ้งก้ามกราม ลดลง ร้อยละ ลบยี่สิบหกจุดห้า มะพร้าวอ่อน ลดลง ร้อยละ ลบยี่สิบสี่จุดศูนย์ โคเนื้อ ลดลง ร้อยละ ลบเก้าจุดสอง และน้ำนมดิบลดลง ร้อยละ ลบแปดจุดสอง ด้านการคลัง รายได้ที่จัดเก็บ มีมูลค่า สี่ร้อยห้า ล้านบาท ลดลงจากเดือนเดียวกันของปีก่อน ที่ร้อยละ ลบสิบจุดเก้า ขณะที่ด้านรายจ่ายของส่วนราชการ มีมูลค่า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากเดือนเดียวกันของปีก่อน ที่ร้อยละ เจ็ดสิบ เอ็ดจุดหก ด้านเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ รายได้เกษตรกร ขยายตัวที่ร้อยละ หกจุดสอง ตามราคาสินค้าเกษตรที่สำคัญของจังหวัดเพิ่มขึ้น เช่น มะพร้าวอ่อนอ้อย กุ้งก้ามกราม กุ้งขาว เป็นต้น อัตราเงินเฟ้อ ขยายตัวที่ร้อยละ หนึ่งจุดสาม ขณะที่ด้านการจ้างงานหดตัว ร้อยละ ลบ หนึ่งจุดเก้า ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ดี สแลช อาร์ เอ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ Facebook สำนักงานคลังจังหวัดราชบุรี ขอบคุณค่ะ